เห็นเมียนั่งรถนั้นไปผมตกใจเลย
สวัสดีค่ะ
มาครับผมคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับมี FC บอกว่าบ่าวไทโซพูดเร็วจัง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิชาแนล กัปตันตกใจเหรอ
ผมก็จะพูดช้าให้ FC ชม
ตกใจเลยเมียนั่งรถนั้นไป
มันเร็วดี
ถ้าไม่สงสารว่าพี่นายจะเหงาผมไม่ให้เมียไปนั่นน่ะ
เมื่อกี้เหรอ
ใช่
น่าสงสารเนาะ มาดูพี่บ่าวทำงานนะคะ
มาดูเถอะ
FC แล้วก็คอมเมนต์ชมพี่บ่าวเยอะๆ พี่บ่าวจะได้มีกำลังใจ
ไม่ มีด่า
อุ้ยเน็ตแรงอ่ะ อุ้ยเน็ตแรง
อะไรเหรอ
ห้ามด่า
ด่าไม่ได้ด่าทำไมล่ะ
พี่บ่าวไม่มีกำลังใจนะถ้าด่านะ
ใช่ดิใครด่ามีกุญแจ
ต้องชมนะพี่บ่าวเนาะ
โรคจิตหรือเปล่า
ผมด่าแล้วผมชอบมากเลยที่ใครด่า
ชม
เดี๋ยวเอาไปด่ากับตัน
ล่าสุดพี่บ่าวบอกว่าให้ไปด่ากัปตัน
ตันชอบไหม
เสอทิศระกีเลยเด้อใส่ไฟก็ได้ อุ้ยฮะเด้ดีกี่ดิ
นั่นแหละระวังนะ
ล่าสุดยายจะพูดอะไรก็ไม่รู้
เออผัวเลยผัวได้เล่นเลยได้
เด็ เรียกลิ้น
ระวังนะระวังนะ
ใครจะไปเล่น
ไฟจะช็อตแล้วนะ
เออ
รอ
โอ้ย
จะขึ้นง่ายๆ
ก็เป็นสั่นๆ
เดี๋ยวบอกสุดท้ายเลย
กินเอ็มร้อยเยอะเกิน
ฮะ
กัปตันกัปตัน
สัน
กัปตันขยันซอย
สันสู้หรือสันไม่สู้
ก็นิด
สู้นิดๆเหรอยังถ่ายอยู่ยังสู้อยู่
เติมคำว่าสู่ เข้าสู่ถนนคนไร
มันก็เตรียมขึ้นตรงนี้
ไหนปูนเหลือเมื่อกี้อ่ะพี่เอาไปเบิดหรอ
เอาไปแล้วนี่ดู
โอเค
ผมเอาหมดในกูมันแข็งไง
มันบ่พอได้ถึงก่อน
ว่าให้หมด
โอเค
นี่
มันไม่พอ อ่ะงั้นก็ รอปูนล็อตใหม่ดีกว่านะครับพี่ตอนนี้
ใช่ พูดล็อตเนี่ย
รอเซตใหม่ก่อน
โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะรอรื้อแบบนะครับ
ปูน
สู้รื้อแบบ ตั้ง
ตะวัน
หน้าต่างเลย
มันไม่ทันสะเอิดมันไม่ทันสะเอิด
บ่ายคล้อยลงมา
โอเคพอแล้ว เดี๋ยวก็
ได้
เดี๋ยวต้องใส่หน้าต่างได้วันนี้ไม่ใส่
สั่ง
นายไม่รู้ไว้นายไม่รู้ไว้
ไม่ได้หรอก ข้างหน้าไม่ได้อยู่ข้างล่างจะไม่ได้เดี๋ยวตรงนี้ก่อนเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ฮะ รู้แบบเหรอ
เดี๋ยวข้างหน้าก่อนเดี๋ยว จะได้หรือเปล่า
ดูเลย
อ่ะไป
รับฉัน
เดี๋
มา
ใจเย็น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 
ยวเอาขึ้นหน้าไป เดี๋ยวโอเคไป
ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนได้
ล่าสุด
โอเคเรามันนานกันไปแล้วเหรอ
ต้องงานมันต้องเดินหน่อย
มันต้องเดินกว่านี้หน่อย
ใจเย็นคลิปนี้มันช้างอยู่
ได้
รอกัปตันก่อน
ก็ไม่ว่าอะไรก็รอยนี่
ไม่สงสารกูกระไรกูกระไรยังไม่มา
ไม่ได้ไปไหน
กูเลยอัพคลิป
หลุดคลิป
เนี่ยที่มันต้องหลายคนต้องรอกันครับผมต้องนะ แต่ทำคนเดียวไม่ได้มันต้องทีมงานอีกทีนะ อีกทีต้องเข้าใจพวกเราด้วยนะทีมงานเราต้องทำลงดูคลิปด้วยนะอีกที
หลบแดดก่อน
ล่าสุดเหงื่อย้อยดาก
ย้อนหมดเลยครับเนี่ย
เดี๋ยว
พี่มาหาดิ
โอเครอครับรอสวัสดีครับ อะไรพอเงินเจนนี่
บ่าว ลายไส้
ใช่
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับระหว่างที่เราแช่น้ำปูนไว้เนาะ
เอางั้นเดี๋ยวเราเก็บแบบ
เก็บแบบเราก็จะ
เดี๋ยวเราจะไปแกะแบบเลยดีกว่า
วางหน้าต่างเลย แข็งนะนั่นโอเคนะโอ้ยเยอะเลยเนี่ยแข็งเลย
เดี๋ยวเลย
จะวางฝั่งโน้นก่อนเหรอพี่บ่าว
ปล่อยคลิปให้ด้วยนะถ่ายคลิปก่อนด่วนๆ
โอ้โห
ไม่รู้
สามีแล้ว
ล่าสุดสั่งใครไม่รู้
อันนี้เอาออกได้ยังพี่บ่าว
ไหน
ประมวลนานขนาดเลย
ต่อเร่งเลยนะครับเรา
นะเดี๋ยวเยอะไว้นะ
แกะแบบกันเลย
ยังไม่แข็งเท่าไหร่นะ
อ้าวพี่บ่าวถอดแล้วนะครับ
ให้ มันได้รับแสงแดดหน่อย
เปิดธรณีก่อน
เออ
อีกแล้วเหรอ
เปิดไลน์
ให้ผมเปิดให้อีกไหม
รับธรณีก่อน
หน้าถลอก
โอ้ยเอ็นเราทำดาวสวยไหม
สวยเนาะ
เอ็นที่สุดในโลกเลย
ผมเข้าไป
แล้วละกัน
รอปูนก่อนนะสิ
ดูดีหน่อยนะดูเหี
ด
มือนจะไม่ได้เรื่องแต่ก็โอเคหน่อย้
โอ ระดับไหน
ขากล้องผมมันสั้นนะเดี๋ยวผมจะ
สวยอยู่สิ
เห็นไหมละกัน
จับช่วยกัปตันนิดหน่อย
ล่าสุดครับเซอร์ไพรส์
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นบอกว่าพังมันยังไม่แข็งทันนุ้ย
มา
เฮ้ยเฮ้ย
ครับนะก็เลย
โอ้โหเอ็นเลย
อุ้ยโทษจ้า
เอ็นที่สวยงามมากเลยครับ FJ
อ่ะนี่อินเหรอ
เอ็น
เดี๋ยวปวด
นี่นะครับ FC
เดี๋ยว
สวย
นาทีระทึก
เราอยากขึ้นหน้าต่างเลยนะ
เนี่ยไว้นี่ตัวชนนะชนสูงอ่ะ
ช่วงที่จะวาง
สูงอ่ะ
ให้เรียบๆหน่อย
นี่ก็บุกปูนเทวางไปเลย
ไอ้จะบื้อสวยเลย
ทีนี้ก็
จะวางหน้าต่างเลยเหรอ
โอ้ยพี่บ่าว ให้มันโดนแดดสักหน่อยนึง
วันนี้ยังไงต้องได้ติด
ให้มันมาดจักหน่อย
ต้อง
หน้าต่างครับ
ก่อน
ได้ตั้งสักข้างหนึ่ง
ตั้งมาเลย ตั้งหน้าหลังมาเลย
ตัวนั้นเย็นๆเราแกะเราขึ้นฝั่งนู้นเลย
เดี๋ยว นี่นั่งเกะแสงต่างตั้งเกะหลังเลย
เดี๋ยวขึ้นปูนตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อย จัดไปเลยขึ้นเลยไหม
ไหน
ทันไม้ทันมือ
ไม่เอา
มันเดียว
ปูนก่อน
ไหนเลยนะครับ
ต้องเกลี่ยเสมอนะทีเวลาเราวางหน้าต่างจะได้วางง่ายนะครับ
ตอนนี้แบบของเรา ฝั่งหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้นะ พูดแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันยังไม่ค่อยแห้งนะ FC ยังมันหมาดอยู่เลยนะ
พอดีนะ
แกะแบบออกนะครับ
โอ้รีบดูซักดิ
แกะไม้ออก
เวลาดูดปูนตัวใหม่เหรอ
ดูจุ๊บๆเลยแหละแบบเนี้ย
ต่อไปก็จะ
ยา ดูแล้วก็โอเคหน่อยนะ
ใส่อิฐเพิ่มอีกหนึ่งชั้นแล้วก็ใส่หน้าต่างนะครับ
เดี๋ยวหาเหล็กพาดนี่
ฮะ
เหล็กพาดเราเนี่ย
ไปขาดไป
ยาวเลยเนี่ย เอาต่างๆมัดมาสิเนาะ ตั้งนี้เลยเนี่ยเกี่ยวเลยไปจบ
ดูยา
ตรงนี้ขึ้นอยู่
โหพรุ่งนี้เสร็จเลย
พรุ่งนี้เสร็จอีกแล้วเหรอ
นี้แทบจะได้นอน
พรุ่งนี้ย้ายเข้าอยู่ได้
ได้เลย
วันนี้เราจะเร่งให้เสร็จไงข้างหน้ากับข้างหลัง
เดี๋ยวสวยเลย
คือจะเอาให้มันจบนะ FC เพราะว่ามันยืดเยื้อเกินไปแล้วนะครับทุกท่านนะ
สวยไหมครับ FC คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ ถ้าไม่สวยผมจะได้แก้ไขครับ
เราจะเร่งให้มันแบบเนาะ
เราจะเอาให้มันเป็นห้องเป็นหาเพราะเรายังเหลืองานฉาบงานอะไรอีกนะ มันงานเยอะ
สวยหรือไม่สวย FC คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมจะได้แก้ไข
เหลือห้องน้ำอีก พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มันนั่นอีก2 วันนะ
ฮะ
2 วันก็ในนอนได้แล้วแต่อาจจะไม่เสร็จแต่ว่านอนได้แล้ว
จะนอนทำไมขนไปขนมา
เหรอ ให้นอน
เอาให้มันแบบ 100% เลยดีกว่า
ให้แต่งให้ตกแต่ง
ก็ประมาณนี้แหละครับคลิปนี้ที่
ทีมงานนะพอดีตอบได้ฉาบพอดีเลย โอ้โหทีนี้สุดยอดเลย
นี่ก็
อ่ะแกะแบบแล้วเดี๋ยวตรงนี้น้ำปูนเข้าแล้วเดี๋ยวจัดการโคเลก่อนเลยดีกว่า
สมควรเลย
จะได้
เดี๋ยวผมคนเองเดี๋ยวผม
ทีมงานเลยฮะ
เรา
โอ้กล่าวบอกว่าอย่าแย่งนะครับ
ทำเอง ใช่
โกโกไลท์จะทำเอง
ขออภัย ฮะ
เราปรุงเหล็กมั้ย
เอามาเดี๋ยวผมเอาที่ผมจะส่งเลย
นี่ อันนี้แต่
เดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวทำเลย
ต้องปาดปูนส่วนเกินออกนะครับ FC เวลาฉาบมันจะได้ง่ายหน่อย
อะไรมัด
หาเชือกก็หน่อยนะ
เดี๋ยวผมจะ
อะไร
กวนปูนก่อนนะครับ
นี่ใช่นั่นเดี๋ยวนี้
เชือกแตบพี่รู้แล้วพี่
มันจะเชื่อมเราผูกเลย
นี่นะ
หาอะไรผูกเอา หามัดเอาเชือกมัดพอมันอยู่นี่
นี่
ไปหาเชือกก่อน มีรถในมั้ยรถในเชือกแดงอ่ะ
มันเป็นตะยอนให้มันผิด
มีเยอะ
ไม่เหล็กไม่หย่อนอ่ะ
มีเยอะมาเชือกยุ่งเฉย
โกโกไลท์ก็
เชือก
แต่ว่า
เตรียมผสมปูนให้ทีมงาน
หาเชือกหาเชือกก่อน
ในรถไม่มีไม่ได้เอามา
ลวดกระบอกโอ้
เชือกที่นางที่นางที่บ่
เดี๋ยวหาเชือกก่อนนะเชือกสิ
หาอะไรมัดก่อน
นี่ไงเชือกผ้าม่านเขานี่ไง
เอา
นี่ไง ยืมก่อนแล้วกัน
โอ้สวยวิบเลยครับ FC
ยืมผ้าม่าน
เงาเลยเหรอ
เราครับ
เพราะว่า
เราก็ให้โดนแดดไว้สักแป๊บหนึ่ง
เรากั้นเสร็จแล้วพ่อเขาน่าจะเข้าไปนอนข้างในได้
ใช่ให้โดนแดดสักแป๊บหนึ่งสวยแวบเลย
เรายืมผ้าม่านเขาก่อน
ฝั่งนี้โกโกไลท์ไม่รอช้าครับผมก็เริ่มคลุกเคล้าปูนทันทีนะครับ
ยืมเชือกก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เราไม่มีเชือก
ก็ต้องบอกว่าเรื่องผสมปูนเนี่ยไว้ใจโกโกไลท์นะครับผม
หัวหน้าเจ้าแกะให้เน่นไปซูม
เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ถนัดที่สุดเลยนะครับงานนี้
นี่ ผมได้แล้วเส้นนึงเชือก
ของมักของมัก
ผมชอบครับ
ได้แล้ว ตอนนี้เราก็ได้เชือก
ของมักโกโก้ไลท์
แต่ผมตกแต่งปูนด้านในรอนะครับ FC รับชมโกโกไลท์ไปก่อนนะครับ
ตันเซียนมากเลยในการผสมปูนนะครับ
ผมไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ครับ
ไม่มีใครเก่งสักคนเลยใช่ไหม
ผมต้องคำนวณครับ เป็นวิศวะ
พี่อาจจะเห็นดาบผมนะครับขออภัยด้วย
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้